สวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำช่วงเช้าวันที่ 7 กันยายนอย่าลืมบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับเรามีการไลฟ์สดเนี่ย3รอบต่อ1วันเลยเคยเทรดแล้วเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับนักลงทุนครับหากใครเทรดแล้วเจอปัญหาแบบนี้ก็ขอเรียนเชิญ add ไลน์มาคุยกับกระผมได้เลยนะครับร่วมฉลอง 10 ปีแห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดไปกับ Things Market ใครสนใจโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกนะครับแล้วก็ไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดก็ขอเรียนเชิญได้เลยครับ สถานการณ์ในช่วงเช้านี้นะครับภาพรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับนักทุนโดยมีในส่วนของตัวออสเตรเลียและยูโรขึ้นสู่บริเวณที่หน้าของตารางสะท้อนให้เราเห็นนะครับว่าตลาดยังไม่ได้มีข่าวลบแจ้งเข้ามาอย่างชัดเจนประเด็นก็คือในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์เนี่ยยังคงอยู่ที่ท้ายของตารางนะครับหากท่านใดที่ได้ติดตามข่าวสารกันมาก็จะพอทราบว่าตัวของสกุลเงินปอนด์นั้นยังคงมีแรงกดดันจากในเรื่องของตัว Brexit ล่าสุดในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวที่ว่าทางสหภาพยุโรปนะครับมีการวีโต้หรือว่าปัดตกไปในเรื่องคำขอของทางฝั่งสหราชอาณาจักรตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับสกุลเงินปอนด์ครับแต่ประเด็นหลักๆแล้วที่ทำให้สกุลเงินปอนด์มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาในช่วงเช้านี้นะครับก็จะเป็นข่าวที่ว่านายกบอริส จอห์นสันนะครับนักทุนมีการออกมาตั้งกำหนดระยะเวลาการเจรจาแล้วเขาบอกว่า deadline เนี่ยหรือว่าการเจรจาครั้งสุดท้ายเนี่ยควรจะให้มันจบก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 15 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนักทุนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เลยมองว่า คือในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังตกลงกันไม่รู้เรื่องเลยนะมีโอกาสสูงมากๆเลยล่ะที่จะได้ในเรื่องของตัว no deal หรือว่าการเจรจากันแบบไม่มีข้อตกลงคือไม่ได้ข้อสรุปและมันจะไม่ใช่ผลดีต่อสกุลเงินปอนด์แน่นอนแต่ทีนี้แล้วนายกบอริส จอห์นสันมากำหนดระยะเวลาให้มันใกล้ไปอีกซึ่งถ้านับจริงๆนะครับนักทุนตั้งแต่วันนี้เลยนะก็จะเหลือเวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆเองนะฮะระยะเวลาถือว่าน้อยมากตลาดก็เลยขานรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม จับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับนักทุนในเรื่องของตัวสกุลเงินปอนด์นะครับว่าจะได้รับแรงกดดันจากเหตุการณ์ดังกล่าวมากหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่อยู่ในช่วงเวลาของเขาด้วยทีนี้เรามาดูกันสักนิดหนึ่งครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในวันนี้ก็ต้องบอกนักลงทุนนะฮะว่ามันเป็นวันหยุดของทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดาครับเพราะฉะนั้นตลาดอเมริกาในค่ำคืนนี้รวมถึงภาพรวมทั้งวันเนี่ยอาจจะซบเซาสักนิดหนึ่งหากว่าไม่มีข่าวสารเข้ามาแทรกนะครับหยุดเนื่องจากเป็นวันแรงงานครับผมเราก็ย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งครับนักลงทุนในข่าวตัวต่างๆนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการประกาศตัวเลข Non-Farm Payroll นะครับซึ่งแน่นอนว่าออกมาเนี่ยดีกว่าคาดการณ์แต่ทีนี้แล้วทางโนมูระนะครับซึ่งเป็นสถาบันการเงินเนี่ยเขาได้ออกมาคอมเมนต์ไว้เหมือนกันเขาบอกว่า การที่ตัวเลข non farm payroll เนี่ยออกมาแบบนี้นะครับมันไม่ได้หมายความว่าตัวของ US ดอลลาร์เนี่ยจะต้องกลับไปเป็นฝั่ง bullish นะครับหรือว่ามีการแข็งค่าขึ้นในระยะยาว คือพูดง่ายๆก็คือว่าไอ้ตัวเลข non farm ตัวเนี้ยมันจะยังไม่ใช่ปัจจัยหลักหรือว่าเหตุผลที่ทำให้ตัวของดอลลาร์เนี่ยกลับไปอยู่หน้า buy เมื่อเทียบกับบรรดาสกุลเงินหลักนะครับผมทีนี้เขาถามว่าเกิดจากอะไรครับ คือในส่วนของทางโนมูระเนี่ยก็มองคล้ายๆกับนักลงทุนแล้วก็ตัวของข่าวสารที่กระผมได้รายงานไปในสัปดาห์ที่แล้วเขาบอกว่าเหตุผลหลักๆเนี่ยเกิดจากการที่ยูโรมันโดนเทขายนะครับก็หลักๆเป็นเพราะใครก็คือเป็นเพราะธนาคารกลางของเขานี่แหละก็เลยทำให้ตัวของ US ดอลลาร์เนี่ยมันมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับแต่เขายังคงมีความเชื่อแบบนี้เหมือนกันว่าในส่วนของตัว US ดอลลาร์ถ้าเกิดว่าเขาจะกลับมาแข็งค่าได้ หรือว่ากลับไปอยู่ใน bullish trend เนี่ยมันจะต้องเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ครับ 1 คือการล็อกดาวน์ในสหภาพยุโรป ถ้าหากว่ามีการขยายระยะเวลาต่อไป ตัวนี้จะกดดันสกุลเงินยูโร แล้วหนุนให้กับดอลลาร์ได้ 2. ในส่วนของธนาคาร ECB หรือว่าธนาคารกลางแห่งสหภาพยุโรปนะครับมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยของสกุลเงินยูโร 3. ความตรึงเครียดระหว่างทางจีนและสหรัฐอเมริกาครับต่างก็เป็นปัจจัยหนุนให้กับสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง US ดอลลาร์แล้วก็กดดันในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรได้ นี่ก็คือเหตุผลนะครับที่ทางโนมูระให้มาถึงการกลับไปแข็งตัวของ US ดอลลาร์ถ้าเกิดจะเกิดขึ้นนะฮะในอนาคตครับผม สรุปแล้วคร่าวๆ ตอนนี้ก็คือหลายๆ ฝ่ายยังคงมองว่าการที่ US ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเพียงระยะสั้นๆนะครับเมื่อเทียบกับบรรดาสกุลเงินหลักครับผมเอาละครับนักลงทุนครับและนี่ก็คือสถานการณ์ข่าวที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งครับ สวัสดีครับ